คุณคะดูนี่สิที่ห้างใกล้บ้านเราเนี่ยของลดราคาเยอะแยะเลย 80% นะคะคุณ
คุณต้องเข้าใจสถานการณ์บ้านของเราบ้าง ผมก็เพิ่งทำงาน เงินเดือนก็แค่นี้ ไหนค่าน้ำมันรถค่าเช่าบ้าน คุณช่วยกันประหยัดหน่อยดิ
ฉันก็อยากให้รางวัลฉันมั่งสิ แหมคุณก็
เป็นอย่างนี้ตลอด เงินไม่เคยเหลือ พี่เป้าครับ ผมต้องทำยังไงครับ ผมต้องการตั้งตัว
สวัสดีค่ะคุณออสก็น่าเห็นใจนะคะในฐานะที่คุณออสเป็นหัวหน้าครอบครัวก็อาจจะต้องกังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเมื่อเห็นภรรยาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะซื้อของเยอะแยะมากมายขนาดนี้ไม่เป็นไรค่ะพี่เป้ามีคำแนะนำดีๆมาฝากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะจัดระบบการบริหารการเงินแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนต้องให้ความร่วมมือด้วยกันนะคะทั้งภรรยาแล้วก็สามีเพราะในเมื่อเราเป็นครอบครัวเนี่ยก็คงไม่สามารถจะมีใครแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะมาจัดระบบได้ต้องร่วมมือกันทั้งครอบครัวค่ะอันดับแรกเลยนะคะพี่เป้าว่าให้เรามาดูเรื่องของหนี้สินดีก่อนไหมคะหนี้สินเนี่ยถ้าสมมุติว่าในกรณีเรามีเรื่องของหนี้สินบัตรเครดิตนะคะหนี้สินควรจะเป็นสิ่งที่เราต้องรีบกำจัดอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดดอกเบี้ยด้วยเราก็จะได้เอาดอกเบี้ยตรงนั้นนะคะมาเก็บเป็นเงินออมซึ่งก็จะนำเราไปสู่ข้อที่2เพราะในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนั้นก็จะต้องมีเรื่องการออมเงินด้วยค่ะการออมเงินก็อาจจะแบ่งเป็น2ระยะนะคะระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวมาดูสิคะว่าระยะสั้นอย่างในเรื่องของการอยากจะได้รถยนต์คันใหม่หรือว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มเก็บเงินแล้วก็เป็นการออมเงินระยะยาวก็คือเรื่องของการเกษียณว่าหลังจากที่เราหยุดทำงานแล้วเนี่ยเราจะได้มีเงินในส่วนหนึ่งก้อนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องลำบากหรือว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินที่เราจะใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เพื่อตัวของเราเองค่ะประการที่3นะคะเรื่องของการฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันเพราะว่าการทำบัญชีตรงนี้จะช่วยให้เรารู้นะคะว่าเรามีรายรับเท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายของเราประจำวันเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเพราะเมื่อเราฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วเนี่ยก็จะนำเราไปสู่ในข้อที่4ค่ะซึ่งเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเราจะได้รู้ด้วยว่ารายจ่ายของเรานั้นมันฟุ่มเฟือยเกินไปไหม มีรายจ่ายด้านไหนบ้างที่เราสามารถจะตัดทิ้ง เหตุผลที่เราจำเป็นต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้มีเงินออมมากขึ้นค่ะ และเมื่อเรามีเงินออมมากขึ้น ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ถ้าเรามีหนี้สินตอนนี้เยอะมากเกินไปเนี่ย พี่เป้าว่าการเลิกใช้บัตรเครดิตก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการการเงินได้อย่างมีระบบนะคะ เพราะว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยซื้อของไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากนักเลย เพราะว่าเราใช้แค่บัตรพลาสติกนะคะ รูดรูดรูดเรารู้สึกว่ามันง่ายมากเลยที่เราไม่ต้องควักเงินสดออกไป แต่พอถึงสิ้นเดือนนะคะ เมื่อบิลค่าใช้จ่ายเรียกเก็บเงินเนี่ย โอ้โห ปวดหัวกันเลยละค่ะ ทำให้เรานอนไม่หลับไปอีกหลายคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามาใช้เงินสดแทนบัตรเครดิตดีกว่า เพราะว่าการที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างแล้วเราจะต้องควักเงินสดออกไปเนี่ย มันทำให้เราต้องคิดนานหน่อย เพราะว่าเราจะต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ ของนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าไหม มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ที่เราจะต้องแลกกับเงินสดของเราณเวลานี้นะคะ นั่นถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่พี่เป้าเชื่อว่าจะช่วยให้เราเนี่ยบริหารจัดการด้านของการเงินได้ดียิ่งขึ้น และส่วนข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการแยกบัญชีเงินออมไว้ต่างหากค่ะ เราควรที่จะมีบัญชีเงินออมแยกเอาไว้เลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้เราไปหยิบเงินออมตรงนั้นเนี่ยมาใช้ ดังนั้นให้เราฝากเป็นบัญชีที่แบบเหมือนฝากประจำเอาไว้เลยค่ะ เป็นบัญชีที่เราไม่สามารถจะถอนเอามาใช้ได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเก็บรักษาเงินออมของเราไว้ให้อยู่กับเราไปตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้ค่ะลองทำกันดูนะคะ พี่เป้าเชื่อว่ามันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราฝึกจนเป็นนิสัยเรื่องของการออมเงิน เรื่องของการบริหารจัดการการเงิน จะเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเราค่ะ
ขอบคุณครับพี่เป้า สงสัยเรื่องนี้เราจะต้องคุยกันยาวครับ คุณ ผมขอโทษนะ เริ่มต้นชีวิตครอบครัวของเรา ผมอยากมีเงินเก็บแต่เราจะได้มีลูก